สวัสดีทุกคนนะครับผมวันนี้เราก็มาอยู่เกม Impostor Hide นั่นเองนะ เริ่มจะมาเล่นกันนะผม Impostor Hide โอเคนะครับผมจะไม่ทำการ รีรอเลยนะแต่ว่าตรงกลางนี่คือทำ quest ง่ายสุดนะครับ สโลแกนจำใจ เป็นสิ่งที่คุณควรจะทำนะผมก็คืออันไหนที่มันอยู่ใกล้ที่สุดเราควรทำเป็นอย่างท้ายมากที่สุดนะเพราะว่าบางครั้งเมื่อมันยากขึ้นของที่อยู่ใกล้นี่แหละมันจะทำให้เรานั้นหยิบง่ายขึ้นเราควรไปหยิบของอยู่ไกลก่อนนะผม ส่วนใหญ่อยู่ฝั่งซีกนั้นหมดเลยฮะ ผมเดินลัดไปเลยก็ได้มั้ง อันนี้ค่อนข้างนานนะผมไอ้ quest นี้ เฮ้ยถึงเสร็จตั้งแต่เมื่อไหร่กันนะ นี่นับตัวผมนะ สีแดงนั่นเอง ผมมีเงินนะผมจะเปลี่ยนเป็นสีดำแล้วก็ใส่หมวกสี ดำเทาเป็นหมวกนักมายากลนะมันเป็นตัวละครที่ผมใช้บ่อยนะครับใน Among Us นะ ตอนผมใช้เล่นกับเพื่อนผมก็ใช้ตัวละครตัวนั้นแหละในการเล่นกับเพื่อนนะ มันสื่อของตัวผมดีที่สุดแล้วนะครับ ไอ้วีเนอะ เอ๊ะเราซ่อนยังไงเนี่ย นี้ก็ได้ครับเนี่ย ผมเพิ่งรู้ว่าตรงนี้มันซ่อนได้ โอ้คุณพี่นี่ช่วยคิดสร้างสรรค์เลยนะ เฮ้ยคุณพี่ครับคุณพี่ช่วยออกไปหน่อยได้ไหมครับผม แค่ต้องการพื้นที่สงบสงบในการซ่อมไฟนะครับ ผมแค่ต้องการแค่นั้นจริงๆนะผมแค่ต้องการแค่นั้นจริงๆ เราจะมาดู quest นะครับซ่อมไฟ คุณเชื่อไหมว่าพวกพี่กำลังจะดักเว้ย ไอ้เวน พี่แกดักจริงเว้ยเฮ้ย ตอนนั้นทางดีนะสิ่งที่ผมควรทำก็คือ เอาตัวผมเองนั้นไปจุดจุดหนึ่งโดยที่ ล่อไอ้นั่นไปก่อนนะ ขออภัยนะครับถ้ามันจะมีเสียงฝนแทรกมาด้วยนะ ก็ดูเหมือนว่าในตอนนี้นะ ฝนที่บ้านผมนะ มันจะตก นะครับ ก็ขออภัยด้วยนะครับผมว่าถ้ามันจะมีเสียงฝนนิดๆหน่อยๆแต่คุณเชื่อไหมว่า เดี๋ยวมันอาจจะดักกว่า คุณเชื่อผมหรือเปล่าว่ามันจะต้องดักแน่นอน ผมก็ไม่ค่อยแน่ใจสักเท่าไหร่นะว่ามันจะดักมากน้อยแค่ไหน ที่รู้ก็คือ มีโอกาสดักผมสูงนะ โอ้ จุดที่ต้องทำ quest อะมันมีไม่เยอะแฮะ ก็ใกล้จะเสร็จแล้วนะ เอ๊ะ มันเห็นผมด้วยเนี่ย น่าแปลกจริงๆเลยนะ มีที่แอบไหมแถวนี้ดูเหมือนจะไม่นะ มันตามผมอยู่ไหมเนี่ย แค่อยากรู้เฉย มันตามไหมแต่ว่าตอนนี้ผมยังไม่เห็นตัวมันนะ มันยังตามอยู่แฮะแต่ว่าดูเหมือนว่าผมจะจุกกับมันได้อยู่นะ กล้องฝั่งนู้นมันมี ท่อผมจะสามารถหลบได้นะ ดูเหมือนจะซ่อนได้อยู่นะ เอ๊ะซ่อนยังไงเนี่ยอ๋อซ่อนงี้ได้ด้วยเนี่ย อะไรครับเนี่ย มันไปแล้วหรือเปล่า อู้ แค่เสียงประตูผมก็เสียวละ เสียวอะไรผมเสียวกลัวตายนะครับผม โอ้ยพี่โอ้โหคุณพี่ครับคุณพี่อย่าเช็คบ่อยได้ไหมผมเริ่มหวั่นๆแล้วเนี่ย โอ้โหพี่มึงดับไฟกูด้วยนะประเด็น มันไปทางนั้นนะประเด็นน่ะ จะไม่ต้องอ้อมเนี่ยผมเพิ่งรู้นะเนี่ยว่าผมจะไม่ต้องอ้อมเนี่ย เดี๋ยวพอผมซ่อมไฟเสร็จนะผมจะไป มุ่งตรงไปดาวน์โหลดไฟล์เลยนะ แล้วก็ ค่อยมาทำมันนี้ต่อนะเนี่ย มันน่าจะมาจากฝั่งนี้นะน่าจะใช่ จริงว่ะจริงว่ะ ผมอาจจะเล่นเซียนนะเพราะว่าผมนั้นเคยเล่นไปแล้ว แต่ว่าผมนั้นเคยอัดเกมนี้ไปแล้วนะผมแต่ว่าไฟล์ผมเสีย นะหน้าอัดแล้วหน้าจอมันดำหมดเลยอะ ทำให้ผมจะไม่ต้องมานั่งอัดใหม่นั่นเองนะผม ก็เลยจะเซียนมากๆนะผมตอนที่ผมเล่นเกมนี้นะ ไม่ใช่เซียนธรรมดาโคตรของโคตรเซียนนะครับ จะพูดได้ถูกก็คือผมเคยเล่นไปแล้วนะ แต่ว่าไฟล์อัดมันเสียนะครับผม รู้ว่ามันต้องเล่นยังไงนะครับแล้วก็ไฟล์อัดมันเสียไปแล้วนะครับก็ทำไงได้ล่ะ ใช่ไหมล่ะ ผมก็อาจจะไม่ต้องไปทำ ในสิ่งที่ผมจำเป็นต้องทำนะครับนั่นก็คือ การไปตรงนู้นนั่นเองนะ หวังว่ามันน่าจะไม่อยู่นะเพราะว่าถ้ามันอยู่ มันเป็นอีกเสียงนะ ผมรีบชิงทำก่อนดีกว่าดาวน์โหลดไฟล์เนี่ย เรียบร้อยแล้ว ผมเพิ่งรู้ว่าตรงนี้มันแอบได้นะเพราะตอนผมเล่นครั้งแรกผมก็ไม่ได้สังเกตเหมือนกัน ผมคิดว่ามันแอบได้แค่ตรงท่อนะ แล้วจุดนี้มันมีที่แอบ อ๋อแอบตรงนี้ได้ อ๋อแอบตรงซอกได้ผมก็ตายตรงห้องนี้ตอนที่ไฟล์อัดผมเสียนะผมนี่คืออัดเกมนี้หมดแล้วนะแล้วก็อีกอย่างนะครับ คือว่าเครื่องผมนะมันจะโดนไวรัสกินด้วยนะทำให้ไฟล์ที่ผมอัดไว้มันหายหมดเลยรวมถึงข้อมูลด้วยนะ ซึ่งผมก็กู้มาได้หมดแล้วนะแต่ว่าไฟล์อัดผมก็เนี่ยที่คุณเห็นนั่นแหละ เราไม่สามารถทำมันได้นะ คุณแกน่ะ ไม่มีสิทธิ์จะมาไล่คนอย่างฉัน ว้าวน่าแปลกมากนะเมื่อกี้อะไรไม่รู้นะ นี่นับคือเลเวล2นั่นเองนะ แก ไม่มีสิทธิ์จะมาไล่คนอย่างฉันผมพูดอย่างนั้นไปที่แบบโห ผมนี่คือดูซีเรียสมากๆนะดูจริงจังมากเลย นะครับในตอนนี้มันอาจจะมี2ตัวแล้วแค่อาจจะนะผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับผม เป็นการแอบที่แบบว่าเสี่ยงอันตรายมากครับผมไอจุดแอบเมื่อกี้นะ แบบที่แบบผมแอบแล้ว ตัวผมจะแบบหัวกระจุย วันเลยนะครับ Stand the right ห้องโถงนี่คือง่ายสุดแล้วนะผมจะ ทำห้องโถงเป็นอันสุดท้ายแล้วกันนะ นี่ผมยังไม่ได้เปลี่ยนตัวนะผม อ้าวเอ้ยใช่ห้องนี้ไหมเนี่ย ใช่ทำสแกนตัว นี่ตัวแดงนะผม ตัวแดง ไม่มี ตัวผมว่างเปล่ามีแต่กระดูกอันเดียวผมมีแต่น่องไก่อันเดียว โอเคนะครับก็น่าจะเสร็จแล้วใช่ไหมโอเคเสร็จแล้วจริงด้วย แล้วเราก็ไปทางฝั่งด้านหน้าเลยนะตรงเตาปฏิกรณ์นะครับแล้วก็เลี้ยวโอ้โห คุณพี่ครับ คุณพี่ก็ขยันตัดออกผมจังเลยนะเอาแล้วคุณพี่ยังจะมาดักผมอีกคือฉันคืออัศวินรัตติกาลผมนึกถึงเพลงนี้เลยว่าไอ้นี่มันเหมือนแบทแมนเอาพี่ อะไรอะพี่ช่างมันเถอะ ช่างมันเถอะครับพี่เขาเอ๋อดีละ ฉันคืออัศวินรัตติกาลอะไรอย่างงี้นะ ซึ่งตอนที่ผมนั้น ก่อนที่ไฟล์จะเสียเนี่ย ผมก็ อัดเอาไว้หลายเกมนะแต่ว่าผมก็ต้องมาอัดใหม่นั่นเองนะ นั่นสาเหตุว่าทำไม เกมในซีรีส์หลังๆคุณอาจจะเห็นผมเล่นเซียนแบบโคตรของโคตรเซียนนะเหมือนว่าผมเคยเล่นแล้วจริงๆเว้ยจริงๆอ่ะจริงๆนะเว้ย บางเกมที่คุณเห็นว่าเหมือนผมจะไม่เคยเล่นอ่ะจริงๆผมไม่เคยเล่นแล้วเว้ยแต่ว่าไฟล์อัดแม่งเสีย รวมถึงผมโดนไวรัสกินด้วยทำให้ มันไม่เหมือนเดิมนะ แม่มเลย เกกาดีมันดูหมิ่นอัศวินรัตติกาลได้ยังไง อัศวินรัตติกาลไล่เดือดมากไอตัวเนี้ย แบบนึกถึงเพลงฉันคืออัศ วินรัตติกาลอัศวินรัตติกาลเขาจะเดินอยู่แถวนี้นะเราอย่าไปยุ่งกับเขาเลยจะดีกว่านะผม ครั้งแรกเนี่ยที่ผมนั้นเจอมันตัดออกเนี่ยเพราะว่าปกติ quest ผมสุ่มได้มันจะเป็น quest ที่อยู่ใกล้ๆกันตลอดนะ ในช่วงอัดช่วงแรกก่อนที่ไฟล์จะเสียและโดนไวรัสกินไปนะผมเจอแต่พวกแนวมันอยู่ใกล้กันไม่ก็แนวแบบอยู่ใกล้ๆผมอะง่ายๆเลยอะ แต่ครั้งนี้ผมเจอกับความยากแค่ hard ของจริงนะ น่องไก่นะผมมีเต็มไปหมดเลยนะ ผมอาจจะเล่น part ชาร์ตนี้อาจจะยาวหน่อยนะครับอาจจะเผลอๆก็30 กว่านาทีนะเพราะว่า ต้องยาวเป็นธรรมดานะครับถูกไหม เพราะว่าผมนั้นตอนแรกผมเล่นไม่เป็นไง แต่ว่าตอนนี้ผมเล่นเป็นแล้ว ซึ่งผมก็รู้วิธีการแอบแล้วนะแต่ว่าถ้า part นี้มัน ยาวไปเดี๋ยวผมจะ ไปต่อใน part หน้านะผมโอ้โห อัศวินรัตติกาลคุณอย่ามายุ่งกับผมเลย ผมไม่ใช่อัศวินรัตติกาล ปิดไฟหน้ากูด้วยแต่ไม่ต้องห่วงครับคุณอัศวินรัตติกาล ผมไม่เป็นอะไรแน่นอนเพราะผมรู้วิธีการซ้อมไฟนั่นเองนะครับ ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะผมไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับว่าอัศวินรัตติกาล นะครับจะตามเราไปถึงไหนนะครับผมนะ โอเคนะครับก็โอเคด้านหน้าครับ ผมไปทำ quest ริมๆก่อนนะแล้วค่อยไปทำ quest ตรงง่ายสุดก็คือตรงกลางนะครับผม ซึ่งอัศวินรัตติกาล ผมแล้วอาจจะง่ายด้วยนะนี่ครับแค่ทิ้งขยะนะครับผมเรียบร้อยนะครับไปเวล3ต่อนะ ผมว่าเราควรจะ อันนี้ก่อนนะออกไปซื้อของนะครับผม เราเป็นคนอ่านของนะครับผม นี่ครับเราก็จะมานี่เกมนี้ครับก็จะสามารถปรับได้นะ เดี๋ยวเรานั้นจะมาเปลี่ยนตัวตรงนี้นี่ไงนี่ครับเราจะมาเปลี่ยนเป็นสีดำนะครับผมแล้วก็ใส่หมวก ไหนดีวะ มันจะไม่แพงเกินนะนี่หมวกนี้ครับผมนี่ครับผ เรียบร้อยนะนี่คือตัวผมชอบใช้เล่นใน Among Us นั่นเองนะ ไป อาจจะเล่นถึงเวล4เวล5เลยก็ได้นะผม อ่ะ ที่ผมบอกไปนะ กฎการเล่นที่ถูกต้องก็คือเราควรจะไปอันที่มัน ยากก่อนนะเอา แอบเลยครับ คุณไม่เห็นผมอย่างแน่นอน ปีศาจแดงฮ่าฮ่า คุณได้ผมแน่นอนนะ ไม่ใช่ว่าสักพักดึงผมออกมาจากท่อนะปิดเงียบ เฮ้ยมันเห็นเลย ฉลาดขึ้นนะเนี่ย ผมเพิ่งรู้นะว่าไอ้ตัวนี้มันฉลาดขึ้นด้วยมันไม่ได้โง่แล้วนะ ไปทางฝั่งนี้ก่อนเลยดีกว่า ตัวนี้มันมีวิวัฒนาการความฉลาดใหม่ฮะ มันน่าแปลกมากเลยนะ น่าแปลกผมรู้สึกตะลึงกับมันเลยล่ะ เอ๊ะห้องนี้หรือเปล่าวะอ๋อตรงนี้ ต้องไป อ้าวเฮ้ยเกมเป็นอะไรเมื่อกี้ ตอนแรกๆครับผมตายเยอะแต่ว่าตอนนี้น่าจะน้อยแล้ว พี่อัศวินรัตติกาลอยู่ไหน ผมจะขอเรียกพี่แกว่าอัศวินรัตติกาลไป โอ้ my god พี่อัศวินรัตติกาลอยู่แถวนี้ว่ะ เชื่อพี่แกเห็นผมไหม ไม่แค่หวังลึกๆว่าพี่แกจะไม่เห็นผมเพราะว่าเมื่อกี้พี่แกไม่เจอผมเว้ย ผมกำลังหวังว่าในตอนนี้พี่แกจะเดินไปทางอื่นไม่ก็เดินจากไอ้ตรงนี้ครับ พี่ ตัดไฟอีกแล้วเหรอพี่ โอ้โหพี่ไม่ทำใช่ไหม ไม่ใช่ว่าพี่แกไป เฝ้าตรงไฟไว้นะอันนั้นคือชี้หายของจริงนะผม ถ้าพี่แกไปเฝ้าตรงไฟด้วยนี่ ผมก็ไม่รู้จะพูดยังไงแล้วนะ เฮ้ยโอ้โหดักกันงี้เลยเหรอพี่ ดักกันได้ทุเรศมากอะคือผมเกลียดมากนะไอ้พวกดักห้องฟงห้องไฟเนี่ย แต่อันนี้พวกพี่ก็ดักกวนส้นตีนเกินนะตาตรง พี่ดักกันกวนส้นเท้ามากเลยอะ คือพี่จะดักอะผมไม่ว่านะพี่แต่ว่า คือการที่พี่อะมาตัดไฟอะ พี่ก็ไม่ควรมาตัดไฟ ไอพี่ตัดไฟผมไม่ว่าหรอกเว้ย สิ่งผมว่าก็คือการที่พี่อะมาตัดไฟแล้วพี่แบบ มาดักกันสองตัวพร้อมกันเนี้ย มันก็ไม่ใช่ป่ะ เกือบเหมือนพี่ไม่มีอะไรทำกันอะคือพี่ก็มีอะไรทำมากมายนะ แต่ผมสังเกตพี่มีอะไรทำกันมากมายเลย 65% ก็ยากนิดๆนะครับตอนที่ผมนึกจำได้ตอนอัดก่อนที่ไฟล์จะเสียนะ คือว่าหลังที่โทรศัพท์ผมโดนไวรัสกินไปไอเกมนี้มันแอบซุ่ม อ๋อดาวน์โหลดไฟล์ นี่ครับก็คุณอาจจะเห็นฉากตายไปแล้วนะไอฉากเมื่อกี้ไงนั่นแหละครับฉากตายคุณได้เห็นไปแล้วถึง2 ครั้งนะครับผม What the อ๋อ คิดว่าเกมบั๊กซะแล้ว โอ้ quest อย่างเยอะโอ้โห แม่งตัดไฟกูด้วยไงประเด็นน่ะ ว้าวดูว่าในตอนนี้นะผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะว่าพวกเขาจะดักกัน คนส้นตีนหรือเปล่า แต่ในตอนนี้นะครับเราจะไปต้องนะครับไปอันนี้ก่อนนะครับซ่อนก่อนไม่ใช่พี่แกเห็นผมนะพี่แกเห็นผมนี่คือ แย่นะ แล้วดูเหมือนว่าพี่แกจะฉลาดนะประเด็นน่ะ แค่หวังว่าพี่แกจะตามผมมาแค่ตัวเดียวนะ ผมทำได้แค่หวังนะครับผม เสียงเงียบเลย แต่เหมือนพี่แกจะมาอีกหนึ่งตัววะ มีอัศวินรัตติกาลกับไอ้แดงนะครับไอ้แดงเป็นนักสู้ ไม่ใช่นักสู้นะครับนักแดกผม เชี่ย โห ดูเหมือนว่าครั้งนี้มันจะสุ่มได้ยากซะด้วยฮะ ไม่แค่หวังนะว่า มันจะไม่ดักผม แค่ทำได้แค่หวังนะทำได้แค่หวังนะผม ทำได้แค่หวังแล้วหวังว่าผมจะไม่ผิดหวังกับมันนะ น่ากลัวใช้ที่ไหนล่ะ ผมเคยเล่นแล้วนะทำให้ตัวของนั้นรู้แพทเทิร์นมัน ผมก็เริ่มเบื่อเต็มทีกับการดักโง่มันแล้วนะ ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะว่า ไอ้เผ่าพันธุ์ที่เราเล่นอยู่เนี่ย ที่เป็นเผ่าพันธุ์ crewmate เผ่าพันธุ์ลูกเรือเนี่ยมันคือตัวอะไรกันแน่นะเพราะว่าตายแล้วมันเหลือแต่ตายแล้วมันมีแต่น้องไก่อะ ไม่แน่ใจนะว่ามันเผ่าพันธุ์อะไร เผ่าพันธุ์เอเลี่ยนนะแต่เป็นเอเลี่ยนฝั่งพันธมิตรหรือเปล่า ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะ ไปหน้าเมนูก่อนนะ ก็นะครับสำหรับ Impostor Hide part นี้นะครับ ก็ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับผมนะ บ๊ายบายครับผม